มาถึงเรื่องของขนมบ้างดีกว่านะคะ ที่แม่แจ่มเขามีขนมพื้นเมืองขึ้นชื่อมากๆ มีชื่อขนมนี้ว่าโต้งโยง เอ๊ะไม่รู้ว่าคำว่าโต้งโยงนี่มาจากไหนนะคะ เดี๋ยวต้องมาถามแม่ป้อค่ะ แม่ป้อคะคำว่าโต้งโยงนี่มาจากไหนล่ะคะแม่ป้อ
ต้งโยงมันใจความเหนียวของมันนะเรียกว่าต้งโยงถ้าเอาไม้ไฟกวนมันจะเหนียวติดไม้ขึ้นมา
อ๋อ
ก็เลยเรียกว่าขนมต้งโยงที่ติดไม้ไฟ
แล้วแบบนี้คือเป็นขนมโบราณ
จ้ะ
ตั้งแต่สมัยไหนล่ะคะแม่
สมัยโบราณตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ปู่ย่าตายายมา
จริงๆแล้วต้งโยงนี่เขาไว้ทำตอนเทศกาลอะไรคะ
ทำไว้ตอนเทศกาลตอนปีใหม่เมืองที่ปีใหม่เมืองปีสงกรานต์น่ะ
ปีใหม่เมือง สงกรานต์ก็ได้อ๋อ
จ้ะสงกรานต์นั่นแหละ
ขั้นตอนแรกหรือว่าวิธีการทำเขาต้องทำยังไงบ้างคะแม่
ต้องนวดแป้งเนาะ
นวดแป้งอย่างที่แม่ทำอยู่นี่คือนำแป้งข้าวเหนียวมาใส่น้ำแล้วก็นวดใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดว่าเรานวดแป้งจนได้ที่แล้วต้องทำยังไงต่อคะแม่
นวดแป้งข้าวเหนียว นวด จ้ะ ต้องเอาไปปั้นเป็นแผ่นเป็นแผ่นแล้วก็เอาไปต้มให้สุก
ตอนนี้กะทิแตกมันแล้ว อันนี้ก็เป็นขั้นตอนหนึ่งนะคะ หรือว่าวิธีการในการเคี่ยวเพื่อทำไส้ใช่ไหมคะ แตกมันแล้วแบบนี้จะใส่เป็น
ใส่ไส้มะพร้าว
ไส้มะพร้าว อ๋อ ใส่มะพร้าวขูดลงไปเลย
ใส่เลยเนาะ ใส่เลยมะพร้าวขูด่
นี อ้าว
ใส่ถั่วลิสง
ใส่ถั่วลิสงด้วย
ใส่งาม้อน
งาม้อนด้วย ใส่ลงหมดเลยนะคะ ลงไปเลย โอ้โห ใส่เยอะมากเลยน้ำตาลอ้อย ใส่แป้งลงไปเลยไหมคะ
จ้าใส่แป้งได้เลย
เอาล่ะ เทหมดเลยนะคะ
เจ้าใส่หมดเลย
อ๋อ แบบนี้นี่เรียกว่าต้มโยงได้หรือยังคะแม่
ต้งโยงได้เลยเนอะเหนียวละได้ที่มันใน
อ๋อ
ความเหนียวของต้งโยงเนี่ยเรียกว่าต้งโยงที่ติดไม้ไฟขึ้นมา
อ๋อ
แบบนี้จะ
ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าต้มโยง
จ้า
ขนมต้มโย่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทานได้ทั้งแบบร้อนๆแบบนี้ หรือว่าจะรอให้เย็นก่อนแล้วทานก็ได้ค่ะ
จบจากขนมอร่อยๆ ไปทำอาหารคาวกันบ้าง กับข้าวของคนแม่แจ่มร่ำลือกันว่าอร่อย แบบนี้ไม่ได้การแล้วค่ะ ช่วยแม่ปอทำกับข้าวเลยดีกว่า
ที่แม่แจ่มไม่ได้มีเพียงแค่โต้งโย่งอย่างเดียวที่เป็นขนมอร่อยอร่อยนะคะเขายังมีอาหารพื้นเมืองอีกหลายอย่างเลยค่ะที่เขาบอกว่าล้ำแต้ๆหรือว่าล้ำขนาดเลยนะคะอย่างวันนี้มีอาหารอะไรบ้างคะเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างคะ
มีเมนูแปรรูปมาจากถั่วเน่า
ถั่วเน่า
จ้ะถั่วเน่าคือถั่วเหลือง
อ๋อ ถั่วเหลืองแบบนี้ใช่ไหมคะ
แบบนี้แล้วก็เอามาต้ม2
อ๋อ
วันวิธีการทำนะ
อืม
ล้างให้สะอาดต้ม2 วันแล้วก็เอามาเรียกตังเพจะเรียกว่าอุกคือเอาไปหมัก
อุ๊ก ไปหมักเหรอคะ
จ้ะตังเพจะเรียกว่าอุก3 คืน
3 คืน
3 คืนให้มันเป็นแบบนี้ให้มันแตกมันขึ้นมาได้3
อ๋อ
คืน
คนที่นี่เขานิยมทานมากเหมือนเป็นเครื่องปรุงอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้ใช่ไหม
จะเป็นอาหารหลักเป็นเครื่องปรุงของแม่แจ่มนี่แหละคือว่าถั่วเน่าจะขาดไปได้กู้หลังคา
อาหารหลักเลย อ๋อ ขาดไม่ได้เลย
ใช้กู้หลังคางานใจวันนี้จะใช้ถั่วเหลืองแปรรูปเป็นถั่วเน่าทรงเครื่อง
ถั่วเน่า เป็นถั่วเน่าทรงเครื่อง
ไปนะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
เมืองไทยเรานี่เป็นที่หนังนะในน้ำมีป่าในนามีข้าวทำมาหากินเป็นดินของเราลูกเรือสร้างเจ้าอยู่ร่วมกันไป
นอกจากอาหารที่ทำจากถั่วเน่าแล้ว
ดีใจใช่ไหม
แม่ๆยังแนะนำอาหารเมนูผักที่หาได้ตามรั้วบ้าน
อะไรก็สมใจ
ดอกสโหนผัดน้ำมันค่ะ
ไปเที่ยวกันไหมให้ทั่วถิ่นแดนไทย
ทุกเมนูตอนนี้พร้อมเสิร์ฟอยู่แล้วเอาล่ะมีอะไรบ้างคะเนี่ยเมนูแรกน้ำพริกตาแดงที่สำคัญต้องใส่ถั่วเน่าด้วยนะคะอย่างที่สองก็คือถั่วเน่าทรงเครื่องหรือว่าถั่วเน่าแอบนั่นเองนะคะแล้วก็ผัดสโหน
ถั่วเน่าแอบ ถั่วเน่าทรงเครื่อง จ้ะ จ้ะ
ใส่หมูนะคะแล้วอันนี้ล่ะคะคืออะไรคะแม่
อันนี้เราเรียกว่าแกงแค
แกงแค่
แกงแคจะเป็นผักรวมมิตรผักทุกชนิดจะมีบวบหอมมีหน่อเขืองและมีถั่วผักแปบผักทุกชนิดมารวมกันเรียกว่าแกงแคผักปลอดสารทุกชนิดจ้ะ
โอ้ เยอะมากเลยแล้วก็มีผักต่างๆค่ะที่มาทานควบคู่กับเมนูอื่นไปด้วยนะคะก็คือมีทั้งแตงกวามีทั้งเป็น
บวบ
บวบแต่อันนี้นี่
มีหัวละแอน
หัวละแอน
จ้ะ
โอ้เป็นยังไงคะหัวละแอนเนี่ย
หัวละแอนมันเป็นพืชของตระกูลข่าขิงแบบนี้แหละเป็นอากับน้ำพริกจิ้มน้ำพริกตาแดง
อ๋อ จกเลย
อิ่มอร่อยกับอาหารง่ายๆแต่ได้คุณค่าแถมอร่อยด้วยน้ำจิตน้ำใจของคนทำแบบนี้อาหารก็ยิ่งเพิ่มพูนความอร่อยไปอีกเป็นเท่าตัวค่ะ ส่วนยามบ่ายแฟรี่ขอไปเที่ยวชมความงามอีกหนึ่งด้านของแม่แจ่มวัดป่าแดดสถานที่สักการะของคนบ้านนี้ค่ะ
ตอนนี้อยู่กับพ่อเลินค่ะ ก็มาเดินเที่ยวกันที่วัดป่าแดด ซึ่งถือว่านะคะเราสามารถมาเรียนรู้ศิลปะต่างๆ จากสถาปัตยกรรมนะคะที่เขานำมาสร้างวัดได้ด้วยนะคะพ่อเลินคะถ้าเกิดว่าพูดถึงวัดป่าแดดเนี่ยมีมานานแค่ไหนล่ะคะ
100 กว่าปีแล้วเจ้าเมืองของแม่แจ่มเป็นผู้สร้างนะ
เป็นไม้สักใช่ไหมคะ
ครับไม้สักทั้งหมดเลย
แต่ถ้าเกิดว่าเห็นบริเวณตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนเป็นปูนแล้วใช่ไหมคะพ่อเลิน
ครับเป็นปูนอันนี้เป็นปูนของโบราณสูตรโบราณนะ
โอ้ดูจากด้านบนค่ะจะเห็นว่าเป็นศิลปะล้านนาชัดมากๆอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรคะพ่อเลิน
บาลากา
ใบระกาเป็นรูปทรงของ
ครับ นาค
นาคใช่ไหมคะถ้าเกิดว่ามองจากด้านหน้านี่สวยมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
ด้านหน้านี่ยังมีอีกค่ะอันนี้คือ
มีพวกนาคสิง
แล้วก็
แต่นี่จะแปลกมีจระเข้อยู่คาบนั่นนะ
มีจระเข้ด้วย
ครับจระเข้คาบนาคมาแล้วก็นาคมาคาบสิง
ภายนอกก็สวยงามแต่ภายในโบสถ์งดงามยิ่งกว่าค่ะ เพราะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่บอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวของพุทธประวัติ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 8 ภาพค่ะ คือภาพพุทธประวัติ ภาพวิทูล ชูชก พระเวสสันดร ไตรภูมิพระร่วง มโหสถ จันทคราช การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นเรื่องราวของพุทธศาสนาทั้งสิ้นเลยค่ะ
พระประธานองค์นี้นี่ก็นำมาประดิษฐานตั้งแต่สมัยไหนคะ
ตอนได้เริ่มสร้าง
เริ่มสร้างเลย
ครับ
ก็แสดงว่ายาวนาน
ครับ100 กว่าปี
100 กว่าปีเก่าแก่มากๆเรียกว่าพระพุทธรูปในสมัยของล้านนาเลยใช่ไหมคะอ๋อ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าท่านใดที่มีโอกาสก็สามารถมากราบสักการะได้นะคะเพราะถือว่าเก่าแก่มากๆ
แม่แจ่มในช่วงหัวค่ำก็ยังมีบรรยากาศน่ารักน่ารักแถมให้ก่อนนอน แบบนี้หลับไปฝันดีแน่ๆเลยค่ะ
ปิดท้ายค่ำคืนนี้ด้วยกิจกรรมที่แสนอบอุ่นอบอุ่นค่ะเพราะว่าเราก็มีการมาเผาข้าวหลามกันด้วยนอกจากเผาข้าวหลามแล้วมีเผาข้าวโพดด้วยนะคะตอนนี้ข้าวหลามได้ที่แล้วก็เลยต้องมา ปอกกันซะหน่อยจะได้ทานก่อนนอนนะคะเพราะว่าในค่ำคืนที่หนาวเหน็บแบบนี้ค่ะคงไม่มีอะไรดีไปกว่าได้มานั่งอยู่ข้างๆกองไฟแล้วก็ทานอะไรร้อนๆก่อนนอนค่ะคือได้อยากฟังเพลงเพราะๆก่อนนอนจะได้นอนหลับสบายค่ะมีสักเพลงไหมคะ
มีเพลงแม่แจ่มเจ้า
เป็นเพลงของแม่แจ่มเลยเหรอคะ
เจ้าเจ้า
โอ้ยงั้นอยากฟังจะได้นอนหลับฝันดี เล่าให้ฟังหน่อยนะคะ
เจ้าเจ้า แม่แจ่มแดนวิไล ซ่อนไก่ซ่อนใจ อยู่ในดงด้วยขุนเขา เหมือนหนึ่งซ่อนความสวยงามลำเผา ป่าเขาเป็นเพื่อนพี่ลมหรือไทย แม่แจ่มทานสายเย็น เมื่อได้มาเห็น ดังเป็นบุญญาสร้างไว้ น้ำตก กระ